တနံၤညါအံၤ วันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 နီၤ, ဒီးပဟးလၢ မလကလါ ချၢကတၢ် บ้านใหม่နီၤ, အိၣ်လၢตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม ဝ့ၢ်မဲၢ်စီၤနီၤ, မုၢ်ဂၤ พิกุลโม่ဒီး မုၢ်ဂၤ มะเปาะโม่နီၤ, သးကဟဲအုၣ်ဒီးပထါတခါနီၤ, ဒီးပကနၣ်ဝဲလၢ မုၢ်ဂၤဟဲအုၣ်ထါခါန့ၣ်နီၤ.
โอ้ ตู้ก่อแล้ว ตู้วันน่ะก่อแล้ว
မ့ၢ်ပတဲ ပမိၢ်တဲယထါအုၣ်လီၤ ပအုၣ်ထါအုၣ်လီၤဘၣ်, ပှဲၤမ့မ့ၢ်ပှဲၤဂၤဃုထါအုၣ်လီၤဘၣ်, တကးဃီ, လၢပကစၢ်ဘၣ်မဲာ်, တမ့ၢ် ပှၤတနာ်က့ၤဘၣ်, <laughs> တမ့ၢ်လၢ အလိၤလိၤဂ့ၤလီၤမး, လီၤကီမ့ၢ်ကစၢ်ဘၣ်ကီခါ ဟိမီ ဆီဖါလဲၤမိၢ်လံတၢ်ကါ ဆီဖါလဲၤမိၢ်လံတၢ်ကါ နီၢ်ဝဲလံလၢမုၢ်လၢခွါ နီၢ်ဝဲလံလၢမုၢ်လၢခွါ ဆီဖါလဲၤမိၢ်လံတၢ်ဖီ ဆီဖါလဲၤမိၢ်လံတၢ်ဖီ နီၢ်ဝဲလံလၢဒ့လၢဒီ လၢဒီ နီၢ်ဝဲလံလၢဒ့လၢဒီ အိၣ်မီ လံဘၣ်ဖီတဲလၢကန လံဘၣ်ဖီတဲလၢကန လံမုၢ်လံခွါ ซืนโดดเล โดดเล เลมืดเล ควาซืโดดเล เจอ ปาตาปาส ดา เจอ โมสุลาพอเตอพาพระควาโพเตอลอ สา นีบาพอแต่เกิน ลอ ปาดอ ดีบาพอแต่เกิน เลมืดเลควาซืนโด ลอ โดลอ เลมืดเล ควาซืโด เจอ ปาตาปาส ดา เจอโมสุลาพอเตอพาพระควาโพเตอลอ สา โอมอ โมสุลาพอมาตาบี โมสุลาพอบาตา บี พอพาเต เรจอเตดี พอพาเตเรจอเต ดี เจอปาตาปาส ดา เจอโมสุลาพอเตปาปะปาโพเตลอ สา โมสุลาพอมาตาดอ โม สุลอพอบา ตา ด พอพาเต เกจอเตชอ พอ พาเตเกจอเตชอ กว่า โจพอพาบุเลเล พอ เจบุพาทอเกสาโลมาเนเต เส โอ มอ โทลุยเป เตบาบุคา โทลุยเปเตบาบุคา พอกโบ เตบาจอสา พอกโบเตบาจอสา กว่า โจพอพาบุเล เล พอเจบุปาทอเกสาโลมาเนเต เส โทลุยเป เตบาบุก โทลุยเปเตบาบุ พอกโม จอเตสาลอ พอกโบ จอเตสาลอ กว่า โจพอพาบุเล เล พอ เจบุพาทอเกสาโลมาเนเต เส พอชี ပူတၢ်ခဲဘၢ ဖီဂီၤထံပူတၢ်ခဲဘၢ မၤန့ၢ်အထံဆူလီၤစၢ လီၤစၢ မၤန့ၢ်အထံဆူလီၤစၢ
တဘၣ်ထံ
ထံလၢ ဘၣ်ထံထံလၢ နီၢ်တစ့အတစ့ တစ့အတစ့ ဖီဂီၤထံပူဖီဂီၤမံၤ ဖီဂီၤထံပူဖီဂီၤမံၤ ပှၤတနဲဆီတဒဲဒံး ပှၤတဒဲဆီတဒဲဒံး
တဘၣ်ထံထံလၢလီၤ တဘၣ်ထံထံလၢ နီၢ်တညီတညီ နီၢ်တညီတ
နီၢ်လီၤစၢၤ ဒ်သိးအစၢ อาเจอนอลอสือดีโซอาเจ ชอมีทอแชเลอา อา ชอมีทอแชเลอา
Ke
hari ori ri ke vo ke vo se pa se cho qui cho qua nó pa nó chi lo zo lo o mo e nó lo sự đi số a thi a thi nó lo sự đi số a thi cho mi thọ che o zi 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 cho mi thọ che o zi ke hari o ri ri ke vo ke vo se pa se cho qui cho qua nó pa nó chi lo zo la ma mi po ke lo pu ku คือเตอมือจอลอโทลุย คือฮาริอริ ริเกวอเกวอ เส ปะเสโจกวิโจ ปอลอปา นอชีลอโลลอ บาลีปุโดแต่ก็ตะกงมิตะ ก็น่ะมือเราอือแกเลย อาจจะมือเลยว่าก็กะแกถอดมือเลยคน
นี่
แต่เรื่องปอเริ่มเริ่มแกได้มันก็น่าแกได้
เมื่อเอือมันทาก็เตเลยเนาะทา มือทาเพาะทานางเหรอ
ทาลอทามุทา
ทาอุลอทามือทาเพาะเนาะเดี๋ยวมึงอ่ะ
พา น่าจุ่มเลย
แต่เลืออะไร